Ford Ranger Raptor ครับ สำหรับคันนี้ยังคงเป็นกระบะที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศไทยครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดพิเศษ มีชื่อต่อท้ายว่า Extra Pack Extra Pack ได้อะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ก็บอกตรงนี้ครับ ได้สติกเกอร์ลายใหม่แล้วก็ได้ตัว roll bar ข้างหลังใหม่นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นมา สามหมื่น บาททำให้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับ ยังแพงที่สุดเกือบเกือบสองล้านแล้วสำหรับเจ้า Ranger Raptor มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกัน เล่าไว้ตรงจุดนี้เลยครับ ง่ายๆเลยนี่คือกระบะที่ผมใช้คำว่าผมชอบที่สุด และมันไม่ใช่แค่กระบะ ผมขอใช้คำว่ามันคือรถที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทย กล้าพูดแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราลองขับมาแล้วนะครับ ขับมาเยอะแล้วด้วยจริงๆ ส่วนหนึ่งทำไมถึงมองแบบนี้ง่ายๆครับ เบื้องต้นคือความที่เราอ่ะมักจะเจอน้ำท่วมบ่อยนะครับ ปิกอัพจึงเป็นรถที่เหมาะสมนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสอง คือถนนบ้านเราต้องยอมรับกันตรงๆว่าเจอทางแบบเนี้ย ทางที่เป็นทางแบบทุรกันดารบุกป่าฝ่าดงหรือต่อให้เป็นถนนเรียบ แต่มันไม่เคยเรียบจริงนะครับ ยังไงก็มีหลุมมีฝาท่อมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เจ้า แรปเตอร์ เนี่ยบอกเลยว่าช่วงล่างเขาเก็บได้หมด ชนิดที่โอ้โห ลองแล้วประทับใจนะครับ อันนี้บอกบอกจุดเด่นตั้งแต่ต้นเลย มา มาดูในส่วนของตัวรถกันบ้างมีอะไรน่าสนใจอย่างไรบ้าง ตัวนี้ที่ราคาล้านเก้าเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ขออนุญาตเอาเครื่องยนต์มาเล่าก่อน ตรงนี้เบนซิน วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรครับ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดระดับ ห้าร้อย กว่านิวตันเมตรนะครับ ก็เรียกว่าโหดมากๆในปิกอัพ ความที่เขาเป็นเบนซินเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่หลายคนค่อนข้างหายใจลึกนะครับ ผมเองตอนที่รีวิวครั้งแรกก็หายใจลึกเช่นเดียวกัน กดคือมันรถมันขับเนียนขับสนุก ขับแบบมันมาก เพราะฉะนั้นเวลาเร่งเข้าไปเนี่ยกดเต็มที่ แต่พอถึงหัวจ่ายเติมน้ำมันแล้วเนี่ย โอ้โห สะท้านหัวใจเหมือนกัน แต่อยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเฉลยกันตอนขับขี่นะครับ ได้อะไรบ้าง ตัวนี้บอกเลยเป็นสีเทาพิเศษ สติกเกอร์ลายใหม่ สวยขึ้น ดูดุดันมากขึ้นนะครับ อันนี้บอกตามตรงว่าผมชอบ ได้ตัว roll bar ชุดใหม่ แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้ roll bar ดูธรรมดา ดูสำหรับผมนะ ผมว่ามันดูธรรมดา ดูแบบเรียบๆ แต่ถ้าคนชอบเรียบๆ อันนี้ก็เข้านะ ดูแล้วดูลักษณะดูดีไซน์เนี่ยมันก็คือคือเข้ากันดี แต่ถ้าคนชอบความดุดัน ความแบบโหดๆหน่อย มันจะต้องเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบเป็นเรื่องของตกแต่งนะครับ ที่ที่มีแต่ละคนชอบ ไม่เหมือนกัน ได้บันไดข้างเป็นเหล็กแข็งแรงมาก นี่นะ แข็งแรงมากนะครับ ตัวรถเป็นเหล็ก พวกนี้เป็นเป็นเหล็กหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กใหม่หมดนะครับ ล้อและยางได้ บี เอฟ Goodrich นะครับ ตัว เค โอ ทู นะ ตัวนี้ถือว่าดู ถือว่าเอาไว้สำหรับลุยโดยเฉพาะเลย เด่น เวลาอยู่กับ ถนนแบบเนี้ย ถนนดิน ถนนทุรกันดาร แต่ถ้าเจอถนนดำบวกฝน อันนี้ไม่ชอบ ยางชุดนี้จะไม่ชอบ ขับแล้วอาจจะแบบเราต้อง control หน่อย ยิ่งรถ แรงบิดเยอะๆแบบนี้ แรงม้าเยอะๆ ขนาดนี้บอกเลยว่า ถ้า skill ไม่ดีจะมีเป๋ได้นะครับ ล้อและยาง ลายนี้เอ่อแม็กลายนี้สวย เบรกใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่แบบใหญ่สุดๆเลย นะครับ ก็ต้องใหญ่อะเพราะว่าเพื่อที่จะเอาพละกำลังตัวนี้ให้อยู่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำออกมาแล้วประทับใจมากคือช่วงล่าง ด้านหน้าเป็น Double Wishbone นะครับ แต่ว่าตัวพวกโช้คอัพเนี่ยมี Live Valve ด้วยนะครับ เป็น วาล์วบายพาสที่ช่วยให้ เวลาตกหลุม เจอบ่อ เจอแบบทางทุรกันดารแบบเนี้ย อย่างเงี้ย เนียน ขับง่าย ขับสบายนะครับ ช่วงล่างหลัง นะครับ ก็เป็นโช้คอัพนะครับ ไม่ได้เป็นแหนบนะเออ ด้านท้ายครับ ท่อไอเสียเป็นท่อไอเสียคู่ ตัวนี้สามารถปรับแต่งเสียงได้นะ มี สี่ โหมดในการปรับแต่งนะครับ ฝาท้าย นี่ เป็นฝาท้ายแบบ soft soft close นี่ เบา เพราะมีตัวช่วยผ่อนแรงครับ อันนี้ดีงามมากๆจริงๆนะครับ สวยงาม แล้วก็มีตัวนี้ เอาไว้สำหรับ ลากจูง แต่จะไม่มีตัวลาก ส่วนของรถบ้านนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นเวอร์ชั่นส่งออสเตรเลียมีเวอร์ชันส่งออกมีภายในกระบะ จะมีปลั๊กนะครับ มีที่เสียบปลั๊กให้ด้วยนะ ซึ่งถือว่าครบถ้วนดีงามมากๆนะครับ ดีไซน์ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนี่สติกเกอร์ลายใหม่นะ มีมาแตะอยู่ตรงคำว่า Raptor ตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงาม ภายในห้องโดยสารทางด้านหลังครับ เบาะชอบมาก หนังเนียนดี แล้วก็สลับกับหนังกลับแบบหนังอัลคันทาร่านะ เบาะดำเดินด้ายแดง ตัวเบาะค่อนข้างตั้งชันนิดหน่อยนะครับ ระยะนี่เหลือ นี่เหลือแต่เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มือเปิดนี่ อาจจะหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ว่ามันจะใช้การกดแบบนี้นะครับ กด ในลักษณะที่เหมือนบีบเข้ามา มีช่องแอร์หลัง มีที่เสียบ ยู เอส บี ได้ทั้ง Type A และ Type C และมีเสียบปลั๊กได้ด้วยนะครับอ่ะ ถือว่าเป็นแหล่งจ่ายไฟที่แบบครบค่อนข้างครบถ้วนนะครับ มีที่โหนขึ้นครบ มีที่ จับด้านบนแบบนี้เวลาถ้ารถจะต้องแกว่งตัว นะครับอ่ะถือว่า ดีครับ ครบดีนะ บริเวณด้านหน้าครับ พอเปิดประตูเข้ามาจะเจอคำว่า Ford Performance นี่คือหน่วยงานที่พัฒนารถสมรรถนะสูงของ Ford ซึ่งเป็นคนที่ทดสอบและพัฒนาเจ้า Ford Ranger Raptor คันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะไม่เหมือนกับ Ranger ธรรมดานะครับ นี่ มาติดเครื่องกันก่อน Ford Built Tough นะครับ โอเค มา ตัวนี้ผมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไว้นะครับ เรียบร้อย เชื่อมกันง่ายๆ ไม่ยากเลยนะ นิดเดียวเอง การดีไซน์ต่างๆเนี่ยมาในสไตล์ของสปอร์ตจ๋าๆเลย ดูแล้วเนี่ยฮะ ชอบ ถามว่าชอบไหมชอบ พวงมาลัยมีขีดแดงอยู่ด้านบนตรงนี้ เอาไว้ดูตำแหน่งเวลาที่เราหมุนจะได้ไม่สับสนนะครับ ได้คำว่า Raptor ด้วย เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ speed อันนี้นุ่มนวล smooth ดี เดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนขับ แล้วก็มีตัวฟังก์ชันพิเศษ เวลาที่เราปล่อย เวลาที่เราอยู่ในเกียร์ D จอดรถ เปิดประตูปั๊บ เกียร์จะเข้าไปสู่เกียร์อัตโนมัติ เออ เกียร์จะเข้าไปสู่เกียร์ P โดยอัตโนมัติ แบบนี้ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างนี้นะครับ เห็นไหม เปิดประตูปุ๊บ นี่ อันนี้ดีนะครับ อันนี้ดี อันนี้ดีนะครับ เพื่อป้องกันเวลาเราลงแล้วลืมนะครับ ลืมรถ ลืม ลืม ลืมว่าเป็นเกียร์ D นะครับ อ่ะ อันนี้คร่าวๆอย่างนี้ ตัวรถเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง จอใหญ่ดี ควบคุมง่ายครับ เพียบ บอกเลยว่าเพียบ เนี่ยครับ เดินเบานานสูงสุด สามสิบ นาที ก็คือถ้าติดเครื่องไว้อย่างเงี้ย สามสิบ นาทีดับนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ให้เกินกว่านั้นนะครับ การล็อกจอดเกียร์เอ็นเนี่ยฮะ มีหมด เยอะไปหมด รวมถึงการที่เราจะปรับเวลาที่เวลากดกุญแจอย่างเงี้ยครับ เวลาเราล็อกรถแล้วมันจะจะมีเสียงแตรเนาะ อันนี้ก็ปรับได้นะ ปรับปรับได้ ปรับได้ ปรับไม่ให้มีเสียงแตรดัง อย่างนั้นได้ เป็นคนชอบความปลอดภัย ชอบความเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ย กุญแจก็ธรรมดา อันนี้ธรรมดา ธรรมดา นะครับ อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับ คือตัวระบบเสริมความปลอดภัย ใส่มาครบเลยนะ ครบแบบที่ผมชอบอ่ะ นี่ Blind Spot มีมาให้ ขับมานี่เมื่อกี้นี่ โอ้โห ใช้งานได้แบบดีงามนะครับ อ่ะ กล้องมองรอบคันเป็นยังไง นี่ ชัด อาจจะไม่ชัดแบบ เอาผมถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี้ย นี่ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ชัดในระดับที่มองเห็นได้เลยว่ามีอะไรอยู่รอบข้างบ้างนะครับ อ่ะ ตัวนี้กล้องมาถือว่ามาครบมาดี มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ ตัวแป้น แป้นตบไฟเลี้ยวอยู่มือขวา ที่ปัดน้ำฝนอยู่มือซ้าย แล้วก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Easter egg ก็คือแบบ ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆ เช่น ตรงนี้ฮะที่วางโทรศัพท์อันนี้วางได้พอดี เขาบอกว่าจริงๆเป็นที่วางเฟรนช์ฟรายนะครับ มันสามารถใส่เฟรนช์ฟรายได้ มี wireless charger ให้แบบนี้นะครับ ได้ที่ชาร์จ ยู เอส บี แบบ Type A และ Type C สองอ่ะ แบบนี้เลย อันนี้ดีงามมากๆนะครับ อันนี้ดีเลย เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ มีให้ครบเป็นปุ่มปรับอยู่ตรงกลางอย่างนี้ เรียกว่ามาครบครบ ดีเลยนะ เบาะนี่อ่ะเบาะนี้ผมบอกความลับให้นิดนึงแล้วกัน เบาะนี้พัฒนาโดย Recaro อ่ะแต่เขาไม่พูดนะครับ <laughs> นะอ่ะตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้านะนี่แหมรถระดับราคาเกือบเกือบสองล้าน มันก็ควรจะต้องเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะ นะครับอ่ะ ฟังก์ชันต่างๆ พวกนี้ก็ คิดว่า มีอะไรที่น่าสนใจ เราคุยกับเขาได้นะ บอกเลยว่าเราเราคุยกับเขาได้เนี่ย ตัวของ รถเนี่ยเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับอ่ะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตไม่คุยแล้วกัน แล้วก็ปรับพวกค่าต่างๆ อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เช่นหน่วยระยะทางเป็นกิโลเมตร หรือจะเป็นไมล์นะครับ แรงดันลมยางเท่าไหร่ อุณหภูมิเป็นเซลเซียสหรือเป็นฟาเรนไฮต์พวกนี้ครับ นาฬิกาปรับนี่ปรับง่ายๆเลย นะครับ พวกนี้ ดูง่ายๆนะครับ สบายๆอ่ะ อ๋อลำโพง ชุดเครื่องเสียงได้ บี แอนด์ โอ นะ อ่ะ ไม่ธรรมดานะ ถือว่าจัดมาให้แบบนี้ผม happy เลยกับราคาประมาณนี้ ส่วน ตัวหน้าปัดตรงกลางเนี่ยครับ นี่นะ ก็ใช้งานง่าย ปุ่มเนี่ยอยู่ที่พวงมาลัย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงกดเข้ากดออกนี่ง่ายเลย ไม่มีอะไรแบบแปลกหรือหรือซับซ้อนนะครับ อันนี้ชอบชอบชอบนะครับ เพราะว่ามีปุ่มโอเคทำอะไรก็อยู่ที่โอเค แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แค่นี้เอง นะครับ ง่ายๆ สบายๆครับ นี่นี่ แต่ผมชอบดู การเดินทางและน้ำมันครับ นี่จะได้รู้ว่าเป็นยังไง นะครับ เอออยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วก็ อ๋อ อีกอย่างเกือบลืม นี่นี่นี่ข้างบนนี่เขามี ช่องสำหรับเสียบตัวของ อุปกรณ์ต่างๆ เวลาที่เราไปแคมป์หรือเข้าป่าหรือไปลุยออฟโรดพวกนี้เราจะมี winch เนาะ นี่นะ เราสามารถมาติดติดตั้งเขามีตัวนี้มาให้ไว้ได้เลยนะครับ พร้อมเลยสายไฟก็จะอยู่ในฝากระโปรงนะครับ นี่ นี่ไฟขาวแล้วอ่ะยุคนี้มันต้องอย่างนี้นะ ได้ไฟขาว อ้าว ไม่มีไฟแฮะ อ้าวโอ้ล้านเก้าแต่ยังว่ากระบะเนาะ เขาอ้าว ไม่คิดว่าแฟนเป็นผู้หญิงบ้างเลยเหรอเนี่ย มันต้องมีไฟแต่งหน้านะ อันนี้ขาดนะ นี่ขาดไม่ได้เลยนะแม่ ล้านเก้าไม่มี ไม่ได้ไม่ได้ เสียดาย การขับขี่ครับ บอกตรงนี้เลย ซื้อได้เลย เฮ้ย ไม่ใช่สิ มาถึงจะให้ซื้อไม่ใช่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ จะชี้ให้เห็นถึงจุดเด่นจุดด้อยนะครับ เป็นหลักเลยง่ายๆว่าเราขับมาแล้วล่ะ ทั้งจริงๆขับมาเยอะมากนะครับ เยอะแบบ เยอะอ่ะ เยอะประมาณนึงเลยล่ะอ่าเอาเป็นว่าทั้งในเมืองและนอกเมืองเนี่ย ในเมืองเนี่ย ตัวรถอะใหญ่ดูเทอะทะ แต่กลายเป็นว่าไม่มีปัญหานะ มันรู้สึกเหมือนเทอะทะ แต่ความเป็นจริงแล้วพอขับจริงๆอ่ะกลับคล่องตัวเพราะความที่พวงมาลัยเขาเบาครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มันเบามือ มันเลยรู้สึกง่าย เข้าห้างที่จอดต่างๆอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยนะ สบายๆเลย แต่อาจจะรู้สึกว่าใหญ่ไปสักนิดนึงนะครับ แต่ซอกซอกซอยบ้านผมนี่ผมถือว่าปกติเลย สบายๆ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ กับนาทีนี้นะ กับลักษณะของการขับขี่แบบนี้ โอ้แปลกแปลกแต่จริง และถนนที่เป็นหลุมลูดไปได้แบบอาจจะสบายแต่สู้ gen หนึ่งไม่ได้ สู้ generation ที่แล้วไม่ได้ อันนี้ในโดยความเห็นส่วนตัวโดยหลุมเดิมเนี่ยที่ขับอยู่ประจำเนี่ย ผมกลับชอบช่วงล่างของ gen หนึ่งมากกว่านะในแง่ของการเจอฝาท่อชุดชุดริมถนนนั้นนะครับ แต่โดยภาพรวมเป็นไง ภาพรวมดี ภาพรวมตัวนี้ firm มากขึ้นนะครับ แข็งกว่าตัว generation ที่แล้วนะครับ ส่วนตัวที่เป็น extra package เข้ามาอันอย่างที่บอกติดแค่ roll bar อย่างเดียว นอกนั้นไม่ได้ใส่อะไรมาเพิ่มนะครับ กับสติกเกอร์ roll bar กับสติกเกอร์ แล้วเงินเพิ่ม สามหมื่น แค่นี้ตัว performance ต่างๆ เหมือนเดิม ยังไม่ได้มีการปรับปรุงหรือว่าไม่ได้เชื่อหรือทำอะไรยังไม่มีนะครับนี่นะแล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือความเป็น วี หก เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมันเงียบนะครับ เสียงเครื่องเนี่ยเบาเลยนะครับ ยิ่งอยู่ในเมืองยิ่งสบาย มีฟังแต่เสียงท่อ ท่อก็เปลี่ยนเปลี่ยนเสียงได้ตามที่เราอยากได้นะครับอ่ะหน้าจอแสดงผลชัดเจนดีดูแล้วแบบโอ้เนียนตาชอบชอบอะไร feel อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ตัว Blind Spot Monitor ได้ใช้แน่นอนถ้าคุณอยู่ในเมืองนะครับ ได้ใช้เยอะ ส่วนพวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับการขับขี่ในเมืองนะแอร์เย็น เพลงดังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบง่ายๆ สบายๆ นะครับอ่า ส่วนการวิ่งทางยาวๆ นี่คือจุดเด่นที่สุด นี่คือสิ่งที่เรายอมจ่าย หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับ นี่ฮะ เพราะอะไร เพราะแบบนี้ฮะ ทางยาวๆมันเนียนมากๆนะครับ อ๋อ ขอย้อนกลับไปนิดเดียว จุดอ่อนของตัวเบนซิน วี หก เนี่ย ก็แน่นอนครับ เป็นเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง อัตราการกินน้ำมัน ในเมืองเนี่ย ที่ผมขับนะ แบบที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ย เส้นทางเดิมๆเนี่ย ว่าวิ่งไปสาทรวิ่งไปสยามอยู่โซนนี้นะ หกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้ขับแบบปกติธรรมดามนุษย์ธรรมดาทั่วไป หกจุดเก้า นะครับ เบนซิน ก็สาหัสอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนทางยาวๆ นี่ครับ ทางยาวๆ กลับมาที่เรื่องของทางยาวๆ เดี๋ยวอัตราสิ้นเปลืองไปบอกตอนท้ายนะสำหรับทางยาวๆ มา ทางยาวๆเนี่ย เอ้า กดผิด คือความที่ช่วงล่างมันแน่น มันหนึบนะครับ เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันต้องอยู่มือซ้ายเนาะ อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย ขึ้นมาด้วยความเร็วแบบ โอ้โห ทันใจในทุกย่านความเร็วเลยนะครับ แต่สิ่งนี้ก็จะต้องแลกมาด้วยอัตราสิ้นเปลือง และเสียงรบกวนน่าจะได้ยินกันชัดอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมาหมดเลย เสียงลมทั้งข้าง ทั้งตรงหูช้างแถบเนี้ยมาหมด แต่ถ้าต่ำกว่าสักประมาณร้อยหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างเบาและจะเงียบๆนะครับ การทรงตัวดีมากนะครับ การดูดซับแรงสั่นสะเทือน มาโทน firm มาโทนแน่น แล้วก็หนึบนะครับ เนี่ยยิ่งเจอถนนที่เป็นคอนกรีตแบบนี้ อันนี้รู้สึกได้เลยว่าไม่ลอยนะ นี่นะ เนี่ยไปแบบนิ่งๆ แน่นๆเลยนะครับ ขึ้นมาความเร็วสูงๆ โดยที่เราไม่รู้สึกตัว อ่ะ จุดอ่อนอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่ถ้ามันเจอน้ำ ถ้าคุณขับลุยฝนหรือขับเจอถนนที่เป็นถนนแบบมีน้ำขัง หรือมีน้ำเนี่ย มีน้ำ มี มีน้ำอยู่เคลือบผิวอยู่เงี้ย อันเนี้ยรู้สึกเลย ถึงความแตกต่างนะครับ ต่อให้เป็นถนนแบบเนี้ย รู้สึกเลยนะ โอ้ มันลอยขึ้นกว่าเดิม และถ้าจังหวะเปลี่ยนเลนนะครับ จังหวะเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ย ความหนึบ เมื่อเทียบกับถนนแห้ง ถนนเปียกเนี่ย ถนน ถนนเปียกเนี่ยหนึบน้อยกว่านะครับ การบังคับควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามัน มัน drop ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเบามันลงนิดนึง และยิ่งถ้าคุณเปลี่ยนเลนแล้วกดคันเร่งในถนนเปียก อันเนี้ยคือสิ่งที่หวาดเสียวที่สุด ผมลองมาหลายครั้งแล้ว มันจะมีอาการแบบท้ายออกนิดๆให้เราได้แก้นิดหน่อย แต่ถ้าคุณชอบไม่มีปัญหา ถ้าคุณมีทักษะดีไม่ตกใจ อันนี้ทำได้ แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะถนนเปียกเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการลื่นไถลได้ เพราะอย่างคันนี้แรงบิดมหาศาลนะครับ เนี่ยถ้ากดหนักๆเนี่ย เนี่ย ถนนถนนแห้งเนี่ยอยู่ แต่ถ้าถนนเปียกเนี่ยมีแกว่ง ผมลองให้ดู ไม่ได้ลองให้ดูตรงนี้ แต่ผมลองมาหลายครั้งแล้ว แล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่แนะนำให้ทำและเป็นสิ่งที่พึงระวัง ถ้าคุณจะใช้เจ้า Ranger Raptor ตัวนี้เพราะความแรงของเขาเนี่ยมันแรงจริงควบคุมได้ แต่ต้องควบคุมให้เป็นนะครับ เบรกเอาอยู่ในทุกย่านความเร็วนะครับ แต่ถ้าจังหวะเสียจังหวะห้ามกดเบรกนะ ถ้ามีท้ายออกเสียอาการกดเบรกไปนี่อาการไปหมดเลยนะ ห้ามนะ จับพวงมาลัยให้แน่น รักษาพวงมาลัยให้ให้ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ดูยังไง ดูตรงนี้ ดูตรงสีแดงนี่ครับ ถ้ามันเสียการออกท้ายเนี่ยแก้นิดเดียวแก้แล้วก็ดึงให้มันอยู่ตรงกลางไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เตือนไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบรถสมรรถนะสูง แล้วก็มีอาการออกได้นิดๆหน่อยๆอย่างนี้นะครับ ภาพรวมของอัตราเร่ง นี่คือจุดที่ประทับใจที่สุดเลย ก็ว่าได้ กดเป็นมาในทุกย่านความเร็วนะครับเนี่ยจังหวะเร่งแซงอ่ะอย่างตอนนี้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ เดี๋ยวผมกดแซงก่อนไปครับ พุ่งเลย กดปุ๊บพุ่งทันทีเสียงท่อมาด้วย เนาะคำรามกันอย่างเห็นได้ชัด เบรกเอาอยู่ นี่จากเมื่อกี้หกสิบขึ้นไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนิดๆอยู่ แล้วก็กลับมาอยู่ในโหมดธรรมดาปกติทั่วๆไป สบาย แต่นั่นแหละ กดปุ๊บเมื่อกี้นะ น้ำมันนี่วบเลย วบเลยอ่ะ เออ บอกเลยนะว่ากดไปทีนึงนี่หูยหายใจลึกอ่ะ เนี่ย บางทีนี่แบบ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ย ที่มันเป็นแบบ instant อ่ะ หรือแบบณณ real time นะณเวลาตรงเนี้ย ตัวเลขเนี่ย มันเป็นขีดไปขีดมาเนาะ มันอยู่ขีด ดูขีดเนี่ย ถ้าผมดูไม่ผิดนะ สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อลิตร เฉพาะจังหวะกดหนักๆ เอารอบสูงๆ ประมาณ สี่พัน ขึ้นไปเนี่ยนะ อืม เอาเรื่อง เอาเรื่อง บอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับ อืม ก็เนี่ย อันนี้คือจุดอ่อน กลับมาที่จุดเด่นอื่นๆ จุดเด่นอื่นๆนี่คือ เวลาเดินทางไกลเดินทางยาวๆแบบนี้ครับ โอ้โห มันสบายนะ เนี่ย มันถูกจริตใช้คำนี้ ง่ายๆเลย คือ ไม่แปลกไม่ได้รู้สึกว่าเป็น feel ของรถกระบะนะครับ มันเป็น feel ของรถ เอส ยู วี นะ เป็น feel รถอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ นี่ ไปครับ ขออนุญาตแซงนิดนึงนะครับ จังหวะเปลี่ยนเลนอะไรเนี่ย คล่อง เนี่ยครับ ดู โอ้ สบาย ชอบ บอกเลยว่าชอบ เป็นหนึ่งในรถที่ขับแล้วรู้สึกอยากเสียเงินให้ อันนี้ พูดกันแบบตรงๆ ติดอย่างเดียวคือตังเติมน้ำมันไม่พอนี่แหละ เออ ถ้าแบบว่าไม่เกี่ยงเรื่อง น้ำมันที่เติมนะ โอ้โห ผมมั่นใจได้ว่าคุณได้รถ สมรรถนะสูง ถูกจริตในราคาไม่เกินสองล้านนะครับ แล้วก็เนี่ย ตรงนี้คือจุดที่ถนนพัง เนี่ยหลุมบึก ปึ๊กเลยนะ กระแทกเลยนะ แต่ดูดูดูการกระแทกดิ ดูการสะเทือนมาที่ตัวผมดิ ถ้าไม่เจอเลยอ่ะ น้อยมาก นะครับ ถือว่า ถูกจริตมากๆนะ ขับกี่ครั้งก็อยากเสียเงินให้ทุกครั้ง นะครับ สำหรับเจ้า Raptor นะ อืม เกียร์ smooth ดี เนียนดี จังหวะเปลี่ยนคงเปลี่ยนเกียร์อะไรพวกนี้เนียนเลยล่ะ เอาโดยสรุป น่าซื้อน่าคบหาไหมมีอะไรต้องกังวล ง่ายๆครับ ตัวนี้ รับประกันตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ในแง่ของสมรรถนะ ถูกต้องตรงจริตมากๆ ได้ความแรง ช่วงล่างหนึบแน่น เบรกเอาอยู่ พวงมาลัยแม่นยำ เบามือ ควบคุมง่าย โอ้โห ครบถ้วน ตัวรถไซส์ก็อันนี้ใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่ แต่ยังควบคุมได้ ส่วนจุดอ่อนแน่นอนครับ ก็คงเป็นเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่กินกันชนิดที่ หายใจลึกจริงๆนะครับ คือ ถ้าเป็นทางยาวๆนะครับ ทางยาวๆแบบที่ผมขับแบบทั่วไปนะ ความเร็วร้อยหนึ่งบวกลบตามที่กฎหมายกำหนดอ่ะ ตัวเลขที่ได้อ่ะ ประมาณ แปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือมาตรฐานขับแบบทั่วๆไปเลย มีเร่งแซงบ้าง มีนู่นนี่นั่นบ้าง แล้วถ้าในเมืองอยู่ หกจุดเก้า นะครับ โดยภาพรวมแล้ว ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ย เจ็ด นะครับ แต่ถ้าคุณขับแบบ หวดหวดโหดโหด เหมือนตอนครั้งแรก ถ้าคุณเคยดูผมเมื่อคลิปก่อนหน้านู้น ตัวเลขมาอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นะครับ ขับแบบโหดๆอ่ะ กดหนัก กดแบบ โอ้โห รถ รถมันขับมันอ่ะ มันขับสนุกอ่ะ เราก็กดอ่ะ ยิ่งขับสนุกยิ่งกดอ่ะ โอ้โห แล้วมันเอาอยู่ทุกอย่างอ่ะ โอ้โห แบบมันสนุกอ่ะ ทำโดนัทก็ทำ ไปโดนัททางฝุ่นนะ ป๊าบ ทางฝุ่นนะ นี่ นี่ นี่ไม่นับทางพวกออฟโรดนะ เพราะไม่ได้เอาไปลุยออฟโรดนะ เอามาแบบ performance คือผมมีสถานที่ปิดของ ของตัวเองนะครับ เอาไปลองเล่นป๊าบป๊าบทำโดนัททำนู่นทำนี่ทำใส่สมรรถนะเต็มๆอ่ะกดแบบโอ้โหสนุกสนานมาก กลับมาดูตัวเลข โอ้โห หายใจลึก เนี่ย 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 อย่างเงี้ย กว่ากว่า ไปไม่ถึงเนี่ย โอ้ โอ้โห เห็นแล้วก็ตกใจ เห็นแล้ว เห็นแล้วก็ตกใจ แต่อันนั้นคือเต็มสมรรถนะจริงๆนะครับ โอ้ แต่ขับ สนุก ประทับใจ ก็ สรุปว่าคือตัวรถเนี่ย ถ้าชอบ performance ไม่เกี่ยงเรื่องเงิน นะครับ ไม่กลัวเรื่องค่าน้ำมัน ซื้อได้สบายใจได้ คุณไม่ผิดหวังแน่ๆ กับการได้รถสมรรถนะสูงหนึ่งคันนะครับ เอาไปลุยได้ ไม่ต้องกลัว ว่าจะติดลม คือออฟ ฟากออฟโรดเนี่ย ก็เล่าไว้ตรงนี้แถมๆให้ละกันว่าส่วนของการลุยออฟโรดเนี่ยก็เคยเอาไปลุยออฟโรดกันมาแล้วนะครับ กับสถานียากๆในหลายๆจุดในหลายๆตำแหน่งองศาที่ขึ้น สี่สิบห้า องศาขึ้นได้นะครับกำลังเหลือเฟือ สบายๆเลยนะครับ ถ้าสำหรับสายออฟโรดแต่ก็ติดเรื่องเดียวนั่นแหละ จุดจุดใหญ่ใจความก็คือเติมน้ำมันไหว ก็ใช้ได้เลย ไม่มีปัญหา นะครับ นี่ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มีคำถามอะไร ทิ้งไว้ได้นะครับ อยากรู้อะไรก็บอกกันมา แนะนำ ข้อมูลติชมอะไรได้หมดครับ เราพร้อมรับฟังนะครับ เดี๋ยวจะมาปรับปรุงให้นะครับ ส่วนเจ้า Raptor คันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ว่า เพิ่มมาอีก สามหมื่น ได้ roll bar ไม่ไปดีเซลดีกว่า นะสรุปจบซะอย่างนี้ เออ นะ แต่เบนซินแรงกว่าจริงๆ เบนซินแรงกว่า นะครับ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องน้ำมันนะใช้ได้เลย ไม่ผิดหวังหรอก และสุดท้ายถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ Ford Ranger Raptor อัตราสิ้นเปลืองการใช้งานในเมือง ค่าเฉลี่ยครับ หกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร นี่ในเมืองแบบจ๋าๆอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะ ก็ดุสิตสีลม อะไรประมาณนี้นะ สาทร